กราบสบายดีเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้มาเจอกับบ่าวเอ็มสินเคยเนาะ มื้อนี้บ่าวเอ็มสิไปเอาเคปโทรศัพท์เนาะที่อยู่เมือง เมืองพาอุดมเนาะบ้านบ้านดอนสวรรค์ ตอนนี้เราอีตำทำคลิปไปเบิ่ง ไปเอาเคปโทรศัพท์เนาะ พอเขาสั่งเคปโทรศัพท์เมื่อวันที่ สิบหกนี่แหละ เออนี่ก็บรรยากาศที่ ท้องนา ท้องนาเนี่ย เนี่ยเป็นเส้นทางที่ จากเป็นหมู่บ้านน้องมาถึงที่เส้นทางนี้ เนี่ยจะเป็นเส้นทางหมู่บ้านน้องลงมาทางพี่ เส้นทางบ้านนอกก็เป็นประมาณนี้ละ เดี๋ยวเราไป เอาอีถ่ายเส้นทางเนาะ เราไปเบิ่งบรรยากาศ เส้นทางคนบ้านนอก แม่บรรยากาศภูเขาภูเขาสูง เส้นทางนี้เรารถมอเตอร์ไซค์ไปเนาะ มอเตอร์ไซค์ไปมันก็ได้ยินเสียงแบบ แบบทางมันบ่ดีเนาะทางมันบ่เสมอภาพแบบมันจะเป็นแบบเนี้ย บ้านนอกประมาณเนี้ย โอ้ยมันก็ลื่นนะ ลื่นอยู่เส้นทางเนี้ย สบายดีเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เส้นทางพอพอดีเนาะ เดี๋ยวถึงในเมืองเราอีถ่ายรีวิวให้ ทุกคน เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนเบิ่งเนาะ ตอนนี้เส้นทางบ่ดีเด้เบิ่งเบิ่งทางหลังก็ฮู้เด้เมื่อกี้น้องขี่รถไปนี่เกือบอีล้มเลยมันเพราะเส้นทางมันลื่นเดี๋ยวเราไป เจอกันในเมืองเลย ครับสบายดีทุกคนตอนนี้เรามาถึงเส้นทางที่ดีแล้วเด้อเส้นทางที่เขา เฮ็ดเป็นที่เหียบห้อยเป็นรายละเอียดเนาะเดี๋ยวนี้ เราไปเบิ่งพร้อมกันเลยไป ไปเบิ่งกันเลย เนี่ยเส้นทางนี้ก็ดีดีอยู่ สบายดีทุกคน เราคิดว่าเสียไปเอาเคปโทรศัพท์เนาะสุดท้าย แม่ค้าออนไลน์ โกหกเราตัว หลอกตอนที่เราอยู่อยู่บ้าน เขาว่า เออมาเอาเคปโทรศัพท์เด้อเคปโทรศัพท์มาแล้วปุ๊บเราไปมาถึงเมืองปั๊บ เนี่ยถึงเมืองแล้วนะ มันถึงเมืองแล้ว แล้วเราก็เปิดเน็ตเขาก็ทักมาว่าเออ ของโตยังบ่มาเด้อเออเรารู้สึกเดียเสียใจเด้อท่านผู้ชม แบบว่าบ่ฮู้ว่าท่านผู้ชมที่จะเบิ่งคลิปนี้กลัวว่าบ่าวเอ็มสิตัวหรือว่าโกหกเนาะบ่าวเอ็มก็ตั้งใจไปเด้อนี่ก็เป็นหน้าในเมืองนะตัวเมืองเมืองผ้าก็เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวจะชมให้เบิ่งเนี่ย เนี่ยก็เป็นหน้าธนาคาร เนี่ยหน้าตัวเมือง สาขาไทยลาว เออ ตัวเมืองของเมืองผ้าก็เป็นประมาณนี้แหละ แต่แต่เราก็รู้สึกเสียใจมากนะ แต่ว่าคลิปนี้ ถือว่าเราเจ็บซ้ำๆนะ เราต้องขอโทษขออภัยที่ เราพูดไปก่อนที่ว่า เราจะไปเอาเคปโทรศัพท์เนาะสุดท้าย แม่ค้าออนไลน์ถูกโกหกเราเออ คลิปนี้เราขอฝากให้ท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ติดตามช่องบักเอ็มเนเดอร์คลิปนี้ ขอหมดเพียงเท่านี้ก่อนขอขอบใจเด้อหมดสุขุสุคนมาเจอกันในคลิปหน้า